คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับคลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ NASA 619 เกม Piggy Bank Bill ค่า PP เกมใหม่ล่าสุดนะ ไปดูซิ เฮ้ยมันแปลกๆเท่ๆแบบนี้วะมีคูณเต็มไปหมดเลยมันคืออะไรยังไงวะ ดูรายจ่ายกัน แปลงเป็น เอาเป็นสีแล้วกันสีฟ้าเอ้ย สีเขียวหรือเปล่าวะ สีชมพูสีม่วงสีน้ำเงินสีเหลือง สีเขียวโอ้มันมีหลายสีมากครับ สูงสุดคือ100เท่าตัวนี้ อันนี้ฟรีเกม ต้องใช้กี่อัน อันนี้เป็น Y 2ตัวหน้าจอหันหน้าเข้าหากัน อ๋อใช้อันเดียว อ้าว เหรอ อันนี้คืออะไรอะ ตัวปรับมูลค่าแบบสุ่ม ใน free spin นะไม่รู้ว่ะปะ ลองครับงบ 15K เบ็ด75แล้วกันครึ่งๆลุย อ๋อถ้ามีตัวเต็มมันจะจ่าย อ๋อได้ตัวเต็มนะ 0.25 ตามสุดคือ 0.25 มากสุดคือคูณ100นิ่งเชียว แต่สัญลักษณ์มันเยอะนะกว่าจะจับคู่กันได้5เท่าครับ2อัน168 93หืม ใช่หรือเปล่าไอ้2 1เท่า ไหนอะ หมด 4,000 แล้ว ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไปแบบ high speed เลย จวดจ้าดจวดจ้าด 5,000 ผ่านไป ฟรีเกมยังไม่เจอถึงว่ามันใช้อันเดียวนะมันเข้ายากนะครับ เฮ้ยคูณ20 เท่า โอเคมี big win ให้เห็นละ เฮ้ยอะไรใครอะไรคืออะไร เหมือนจะมี feature แต่เมื่อกี้มันหลอก เฮ้ยมี feature ด้วยว่ะ แต่เรายังไม่ได้นะ เฮ้ย 7,000 ผ่านไปครับ เจอ big win แค่ครั้งเดียวที่เหลือคือ เงียบเสงียด เอา100 เท่ามาหน่อยดิ อย่าหลอกนะ แม่ง อยากเห็น feature มันเป็นยังไง สงสัยต้องมีก๊อก2แน่แบบนี้ อยากรู้อ่ะยังไม่ได้เข้าอะไรเลยเนี่ย ผมหาคูณ50มันมีคูณ50อ๋อมีอยู่ เฮ้ยจะหมดแล้วว่ะ ไม่เข้าเลย ยากไปเปล่า จะก๊อก2ดีไหมเนี่ย โอ้โหได้เข้าครับ แม่งเหลืออยู่ 1,200 8 free spin ไป คืออะไร อ๋อ เอาตัวกากสุดออกไปแล้ว เฮ้ยคูณพันก็มา เอ้ามันเอาออกยังไงวะ คูณ2กับคูณ5มันมีตัวคูณอันนี้อยู่ด้วยนะ แต่มันไม่ได้ใช้อ่ะ เฮ้ยคูณพัน เฮ้ยคูณ100ให้มันเห็นหน่อย ชิบหาย ถ้ามันคูณ2มาอยู่ตรงคูณ100ด้วยมันก็จะแตกใช่ป่ะนี่ไงคูณ2มาอยู่ตรงนี้ 3,750โอเค เอาคูณ2ออกมาแล้ว เฮ้ยคูณเอ้ยชุบปะเจอไอ้ก็เปิดไม่ได้สักอย่าง โอเค 12,000ครับกลับมาที่ 13,000ตามทุนอีก ไปกันต่อ อ๋อมันจะเอาตัวกากๆออกไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอถ้ามันออกทุกรอบก็ดีดิ แต่เมื่อกี้มันเหมือนมันแบบ2รอบออกทีรอบนึงออกทีแล้วแต่มัน อันเนี้ยมืออะไรวะ โอเคถ้าเป็นแบบนี้หายข้องใจครับไม่ต้องมีก๊อก2หรอก ให้มันแตกๆไปเลย ไป75นานไปแล้ว90อย่างนิ่งอย่างนิ่งนานอย่างนิ่งนาน มันไม่ดีอย่างหนึ่งนะตรงที่เวลาหมุนธรรมดาแม่งโคตรแบบกินเลยโคตรดูดเลย ต้องทำใจหน่อย แต่ในฟรีเกมมัน เราจะได้เข้าอีกไหมล่ะ นิ่งว่ะ รอดไหมเนี่ยคูณ20 1,800ขึ้นมานิดนึง เนี่ยสักทีเหรอวะมึงทำอะไรมาแล้ว แค่นี้เหรอ แค่นี้เหรอ อ๋อมันเสกวายให้เพราะเรายังไม่เห็นวายเลยเมื่อกี้มันไปเสกวายให้คือเข้าคู่กับตัวไหนก็ได้ไง นี่อ๋อมีวายอยู่900ครับ อ๋อพอเรากดเร็วเราเลยไม่เห็นวาย จริงๆมันมีวายอยู่ ฟรีเกม คูณ1น่ารัก เอาฟรีเกมมาดิ มึงไม่มาคู่กันวะ ไปต่อ ออกมา โอ้ เงียบเลยครับ ตายแล้วมึง วันนี้ต้องกิน สั่งลาบหมูมากินน่ะคิดว่า แก้แค้น ไม่งั้นก็คอหมูย่าง โอ้ เสนียดเงียบเสนียด ออกเถอะ กูว่าลุงแถวบ้านออกยากแล้วมึงออกยากกว่าลุงอีกนะ จบครับ เรียบร้อย เดี๋ยวค่อยมาย้ำกันอีกทีแล้วกันวันนี้ไม่ต้องก๊อก2หรอกรู้ละ ว่ามันเป็นยังไง ตามนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย